สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แอดมีงานของเนเน่มาอัปเดตนะคะ ทุกคนคงจำได้เนาะที่น้องไปอัดรายการ Youth and Melody ที่น้องใส่ชุดขาวๆ น่ารักน่ารัก วันนี้รายการจะออนแอร์แล้วนะคะ ในเวลาบ้านเราก็ประมาณทุ่มครึ่งค่ะ แอดมีตัวอย่างบางช่วงบางตอนในรายการ มาให้ทุกคนรับชมเพื่อเรียกน้ำย่อย แต่ทุกคนอย่าลืมไปติดตามรับชมผลงานของน้องด้วยนะคะ สนับสนุนผลงานของน้องด้วยนะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ช่องทางรับชมไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ขอบอกเลยว่าในรายการเนี้ยน้องน่ารักมาก สาวๆบงบงเกิร์ลน่ารักมาก สดใสสวยกันทุกคนเลยค่ะ แล้วก็เก่งกันทุกคนด้วย วันนี้เรามีกิจกรรมที่จะทำในทวิตเตอร์ด้วยนะ ก็คือการเทรนแท็กของน้องนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ คนไหนมีทวิตเตอร์ก็อย่าลืมเข้าไปกดทวิตรีทวิตกันเยอะๆนะคะ แฮชแท็กในรายการที่เราจะใช้ก็คือ youth and melody x nene นะคะ เข้าไปดูความน่ารักของน้องเยอะๆนะคะ สำหรับวันนี้แอดก็มาอัปเดตผลงานและข่าวคราวของเนเน่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีอะไรคืบหน้าหรือมีผลงานอะไรเพิ่มเติมของน้อง แอดก็จะมารายงานมาอัปเดตให้ทุกคนทราบอีกทีนึงนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาโดยตลอด ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ